สวัสดีค่ะเพื่อนๆนะคะ วันนี้นะคะ เราก็พาเพื่อนๆนะคะ มาสวนดอกไม้นะคะ สวนดอกไม้นะคะ ที่จังหวัดศรีสะเกษนะคะ สวนวนิดานะคะ สวยงามมากค่ะ รอบๆนะคะ ก็มีดอกไม้หลากหลายชนิดนะคะ ช่วงนี้นะคะก็เป็นช่วง หนาวนิดนึงนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะดอกไม้นะคะก็จะสดชื่นนะคะ วันนี้นะคะก็มี ลูกค้านะคะมาเที่ยวชมนะคะ ช่วงนี้เป็นช่วงเช้านะคะ คนไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะคะ แต่ก็อยาก เชิญชวนนะคะ สวยมากนะคะ ตอนนี้นะคะดอกไม้กำลังบานนะคะ สวยนะคะสะพรั่งเลยนะคะ เต็มท้องทุ่งจ้า วันนี้นะคะเราก็มี plan นะคะก็ มาคาเฟ่ด้วยนะคะ ซึ่งร้านนะคะวนิดานะคะเขาก็มี คาเฟ่นะคะสำหรับรองรับลูกค้านะคะ ในการเข้ามานะคะ ชมบรรยากาศ ดอกไม้นะคะ แล้วก็ สั่งกาแฟนะคะ ด้วยนะคะ อันนี้นะคะก็เดินชมดอกไม้นะคะ สวยงามมากค่ะ สวยมากนะคะ อันนี้นะคะ และเราก็จะมี ดอกไม้หลากหลายนะคะ ชนิดนะคะ อันนี้ก็คือจะเป็นดอกสีเขียวนะคะเหมือนงอนไก่นะคะ แต่ว่าเป็น ดอกสีเขียวนะคะ ก็ จำชื่อดอกไม้ไม่ได้นะคะ แต่ก็ สวยงามมากนะคะ คลาสสิกดีนะคะ ส่วนบริเวณรอบๆนี้นะคะ ก็จะเป็น หลากหลายชนิดนะคะ สวนดอกไม้นะคะ แล้วก็จะมีคาเฟ่นะคะสำหรับ รองรับลูกค้านะคะที่เข้ามาชมนะคะ ตัวนี้ ค่ะวันนี้นะคะก็ พาเพื่อนๆนะคะชมสวนนะคะ ทั้งหมดนะคะจะเป็นดอกไม้หลากหลายสีสันนะคะสวยงามมากนะคะยังไงก็ฝากเพื่อนๆนะคะกดไลค์กดติดตามนะคะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะของเที่ยวอังกฤษ by ratty นะคะขอขอบพระคุณมากค่ะ